เรื่องดีดีกับคนดีดี
ผู้ผู้ให้บริสุทธิ์ผู้รับบริสุทธิ์สิ่งของที่จะทำบริสุทธิ์บริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจ เพราะฉะนั้นถ้าเรามัวแต่กังวลอยู่มันถูกต้องไหมมันมันเหมาะไหมมันควรไหม
ค่ะ
มันมันลดบุญเรา
เข้าใจค่ะ
ครับมีผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมอำนวยความสะดวกให้กับ
อ๋อ ดีจัง
การทำบุญอย่างครบวงจร
อืม
และถูกต้องเป็นบุญเป็นกุศลอย่างแท้จริงเนี่ย
ค่ะ คือเจ้าหน้าที่ก็มีความรู้มีความเชี่ยวชาญ
มีความรู้ถูกต้องครับ
เอ่อ แล้วก็แนะนำได้อย่างถูกต้องตามราคาที่เจ้าภาพแต่ละท่านเนี่ยมีด้วยนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
อ๋อ
ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น
ค่ะ
ปัญหาโลกแตกของชาวพุทธคือเรื่องสังฆทาน
<laughs> ค่ะ ชุดแบบนี้ อ่ะ ชุดแบบนี้ชุดแบบนี้นะคะ
ถูกต้องครับ
ชุดแบบนี้
ชุดสังฆทานที่ที่เหมาะควรแก่การ ถวายแด่พระคุณเจ้าเนี่ยคืออะไร
อุ้ยเถียงกันเยอะค่ะ
ครับ
คุณสกล
คงต้องคุยกันเป็น
เป็นอีกตอนหนึ่งเลย
เป็นอีกตอนหนึ่งเลยครับ
<laughs> แต่ว่าเอาในเอาง่ายๆ ถ้าซื้อชุดสังฆทานจากบริษัทสังฆภัณฑ์จำกัด
ครับ
คือหนึ่งเรื่องของหมดอายุไม่มี
ไม่มีครับ
สองก็คือถูกต้องตามที่พระคุณเจ้าต้องการใช้
ใช่ครับ
สามก็คือทุกอย่างทุกสิ่งเอาไปใช้ได้จริงหมด
ใช้ได้จริงหมด
โอ้ยนี่แหละค่ะความต้องการของคนพุทธมีแค่นี้
ครับ ครับ
ดีกว่าไปซื้อเอาแบบ เราไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วมันก็พระคุณเจ้าเอาไปท่านก็ไม่ได้ใช้ อันนี้ยิ่งเรายิ่งไม่ได้บุญใช่ไหมคะ
ฮะ บาปด้วยครับ <laughs> ท่านต้องหิ้วกลับไปก็หนักบาปทิ้งแล้วนะ
<laughs> ค่ะ กว่าที่จะออกมาเป็นเซตแบบนี้ผ่านการวิจัยทางการตลาดมาแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะ
เรามีที่ปรึกษามากมายครับ ได้รับเมตตานุเคราะห์ เพราะถวายงานพระเยอะ ได้รับเมตตานุเคราะห์จากพระเถระ
อืม
มากมาย
ค่ะ ค่ะ
ท่านให้คำปรึกษาชี้แนะ
ค่ะ
ทำทั้งทีทำให้ดีนะลูกนะ
อืม
อะไรที่พระใช้อะไรที่พระไม่ใช้พระเป็นผู้ชี้แนะเราอะครับ
ค่ะ จอยก็เพิ่งเห็นชุดผ้าห่มแบบนี้เหมือนกันนะคะท่านจำเป็นเหรอคะ
ครับ จำเป็นครับ
อืม
จำเป็นมากนะฮะ
ค่ะ
นอกจาก ผ้าห่ม พระทางเหนือที่ประสบ ภัยหนาวมากๆเนี่ยต้องการถุงเท้าต้องการถุงมือต้องการหมวก
อันนี้แหละพวกเราคิดไม่ถึงคุณสกล
ใช่ครับ
โอ้ มันเป็นความละเอียด
ครับ
ลึกซึ้ง แล้วก็เป็นแบบแผนวิถีพุทธของเราอย่างแท้จริง
ใช่ครับ
สองส่วนแล้วนะคะ change คือเปลี่ยนแปลงองค์กร
ครับ ครับ
สองก็คือปรับให้เหมาะกับวิถีชีวิตของชาวพุทธที่ยุ่งยาก
ครับ
และไม่ค่อยจะรู้เรื่องความถูกต้องตามหลักศาสนาพุทธอย่างแท้จริง
ครับ
จัดการให้ด้วยทีมจัดการ
ครับ
organize ของบริษัทสังฆภัณฑ์
ครับ
และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
เป็นเรื่องของศรัทธานะครับ
belief
belief คือศรัทธาคือความเชื่อ
ค่ะ
เรา เราเชื่อมั่นว่าเราเป็นพุทธ เราละเลยอะไรมามากน้อยแค่ไหนเราเราเหยียบย่ำพระพุทธศาสนาหรือเปล่าเราเหยียบย่ำวงการ
อืม
พระสงฆ์หรือเปล่า
ค่ะ
ทบทวนศรัทธาของตัวเองหรือไม่ทุกวันนี้
ค่ะ
ผมผ่านพิธีทางศาสนามามากมาย
ค่ะ
หลายครั้งได้เห็น การจัดพิธีทางศาสนา ซึ่งมองดูแล้วเนี่ยไม่เหมาะสม
อืม
คือทุกคนจะจัดงานเพื่อความเป็นสิริมงคลของของบ้านของหน่วยงานขององค์กร
ค่ะ
มีการนิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธี
ค่ะ
แต่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับท่านเท่าที่ควร
ค่ะ
เหมือนกับประกอบพิธีให้
ไปอย่างนั้นอย่างนั้นให้มันจบจบ
อ่าใช่ครับ นี่ไง เพราะฉะนั้นการทำเหล่านี้
ค่ะ
มันมันทำนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนาหรือไม่ เราเราควรจะทบทวนศรัทธาของเราอย่างไร
อืม
บุญเกิดจากศรัทธา แต่ว่าวิธีการกระทำเนี่ยหรือพฤติกรรมมันมันไม่ใช่
ค่ะ บางทีการจัดการ
ครับ
ที่ไม่ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
กลับทำให้เราได้ทำร้ายศาสนาโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างนั้นเหรอคะ
ไม่รู้ตัว ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นทุกคนทราบว่าทรัพย์สินเงินทองเรานำไปไม่ได้
ค่ะ
ถึงจุดจุดหนึ่งสิ่งที่นำไปได้คือบุญ หรืออริยทรัพย์
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าได้ได้ทำบุญยังไง ได้สะสมบุญยังไง เกิดจากศรัทธาที่แท้จริงหรือไม่
ค่ะ
มีวิธีการอื่นๆอีกมากมายที่ได้บุญ บุญไม่ใช่แก่พระสงฆ์เท่านั้น
ค่ะ
ไปสร้างโรงเรียนไปเอาหนังสือไปแจกเด็กหรืออะไรก็ก็ได้บุญ
ค่ะ
แต่ก็หนีไม่พ้นอยู่ดีว่าทุกคนก็ยังต้องต้องการไปทำบุญในวันสำคัญทางศาสนาวันสำคัญของตัวเองของครอบครัวนะฮะ การปฏิบัติที่ถูกต้องศรัทธาที่มีต่อพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
อืม
แต่ทุกคนมองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ไปไปนึกได้ก็ก็แทบจะหมดโอกาสทำเสียแล้ว ทุกวันก็แสวงหาแต่โภคทรัพย์กันนะฮะ เราเราอยากจะให้ทุกคนทบทวนนะฮะว่ามีศรัทธาที่แท้จริงหรือไม่ แล้วศรัทธาที่แท้จริงเนี่ยควรแสดงออกมาอย่างไง ควรทำอย่างไร
ซึ่งคนพุทธส่วนมากอาจจะ
ครับ มองข้าม
ไม่รู้ตัวด้วย
นะไม่รู้ตัวใช่ครับ
ไม่รู้ตัวด้วยว่าศรัทธาเราไม่ถึงหรือว่ามีอะไรที่ผิดพลาดแล้วก็ทำไม่เหมาะสมกับการถวายหรือว่าทำบุญนะคะ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นพุทธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ค่ะ
ท่านรู้จริงไหม ท่านตื่นหรือยัง ท่านเบิกบานไหม
อืมอืม
สิ่งที่ทำไปก็แค่พิธีการหรือเปล่า
ค่ะ
เพื่อเพื่อวัตถุประสงค์ที่มันไม่ใช่ไม่จีรังยั่งยืน ถ้ามีศรัทธาจริงต่อพระพุทธศาสนา มุ่งสู่บุญอย่างแท้จริง ผมมั่นใจว่าประเทศไทยเราจะมีความสุขสงบ
อืม
ร่มเย็นมากกว่านี้พระพุทธศาสนาให้ความร่มเย็นกับเราได้มาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ไปสำนึกได้ตอน ตอน
เสียหายหมดแล้ว
ตอนเสียหายหมดแล้ว ตอนหมดเนื้อหมดตัวแล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนที่จะ
ใช่ค่ะ
จะโทษนะฮะ จะเข้าโรงแล้วเนี่ยอ่า
จะ จริงค่ะจริงจริง
ครับ เพราะฉะนั้นที่เราห่วงเยาวชนใช่ไหมครับ
ค่ะ
สังฆภัณฑ์เนี่ยมุ่งมั่นที่จะทำนุบำรุงพุทธศาสนา จะเทิดทูนพุทธศาสนา จะ ทำให้ชาวพุทธเนี่ยได้รู้ได้ตื่นได้เบิกบานได้ดวงตาเห็นธรรมอย่างแท้จริง
ค่ะ
เราเราทำด้วยศรัทธานะครับ แล้วบุญเนี่ยมันเกิดจากศรัทธา
จริงๆแล้วบ้านเราปัญหาสังคมต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ดิฉันคุยกับผู้ใหญ่หลายๆท่านท่านจะให้คำตอบมาคำเดียวเลยค่ะแก้ด้วยธรรมะ
ถูกต้องครับ
เราก็จะไม่ถ้าเด็กๆของเราเนี่ยเข้าวัดนะคะกล่อมเกลาเขาตั้งแต่เล็กๆนะคะอยู่กับวัดนะคะรับรองไม่เสียคนนะคุณสกล
ฮะ ครับ ถูกต้องฮะ
แต่มันไม่ได้ถูกสอนแบบนี้ไง
ไม่ถูกสอนแบบนี้
อ้าว ถ้าอย่างนั้น แสดงว่าบริษัทสังฆภัณฑ์จำกัดเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้ทำแค่ธุรกิจแต่ก็จะทำเรื่องของการสร้าง ความเชื่อที่ถูกต้องให้กับคนพุทธด้วย
ใช่ครับ
เห็นว่าเปิดเป็นสถานปฏิบัติธรรมเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ สถาบันศรีแสงธรรมครับ เราเราจะ เป็นหน่วยงานเล็กๆอีกหน่วยงานหนึ่งที่จะ ขึ้นมาเพื่อ เกิดขึ้นมา เพื่อเป็นสมบัติของชาวพุทธเพื่อเกื้อกูลชาวพุทธ
อืม
เกื้อกูลพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เราเรา มีศรัทธาครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้มีการอบรมปฏิบัติสมาธิและก็กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธที่น่าสนใจอีกหลายๆอย่างนะคะช่วงหน้าจะกลับมาคุยกับคุณสกลกันต่อพักสักครู่ค่ะ
เรื่องดีดีกับคนดีดี